เยอะไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วช่วยเลย
เขาเล่นปืนนะเขาเล่นปืนเขาเล่นปืนนะเขาไอ้ปืนแก้ดิปืนแก้ดิแก้ปืนดิแก้ปืนดิ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
มาดีมาดีมาดี
ดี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 
เอาดิเอาดิ
พี่ตั้มพี่ตั้มจับบอกห้าหน่อยพี่ตั้มจับ
ใครเป็นอะไรกับผมอ่ะ ไอเว่นอ่ะ
ตังละลั่นนะตังละลั่น
มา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 
ที่พูดแล้วนะผมลั่นเองนะมาผมเอง
เฮ้ยกระสุนมีสองสองนัดนะ
ไม่ไม่ไม่ปืนนี่อ่ะปืนปืนยิงไกลมึงไปยิงข้างหน้าดิ
เดี๋ยวปืนยิงใกล้เล่นเอง มีสอง นะมีสองนัดนะลั่นได้สองนัดนะ
มามาไหวนะเว้ยไหวนะเว้ย
มาพี่มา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 
โฟกัสนะโฟกัสนะ
นี่ต้องมีบทสี่นะ
มาเว้ยมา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 
เดี๋ยวมีแน่
มามาช่วยเพื่อนเยอะ
ไหวนะเพื่อนไหวนะไหวนะมึงรับเพื่อนนะมึงรับเพื่อนนะเอ็มดีมึงรับเพื่อนนะ
เพื่อนอย่าปล่อยเพื่อนตายนะอย่าปล่อยเพื่อนตายนะ
รับเพื่อนนะรับเพื่อนนะ
พี่มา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 
เยอะเอ็มดีเยอะยิงเยอะยิงไปยิงไป
เฮียเขาจี้กูอ่ะ
มึงกล้าไปชนกลางไฟ
ไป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 ไหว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 
ช่วยเพื่อนกลางไฟด้วย ช่วยเพื่อนกลางไฟด้วยไฟไหวไฟไหวไฟไหวช่วยเยอะช่วยเยอะช่วยเยอะ
ไปเฉินยิงหน่อยไปเฉินยิงหน่อยไปเฉิน
ปืนเยอะ
SMD ชูเพื่อน SMD ชูเพื่อนก่อน SMD ชูเพื่อนก่อนอย่าห่วง
เพื่อนหน่อยนี่ช่วยหน่อยนี่ช่วยหน่อยดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนขึ้นมาเอ็มดีดึงเพื่อนขึ้นมา
เละเละใส่
ดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนขึ้นมาตายดึงเพื่อนขึ้นมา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 ไม่ได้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 
เยอะไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วช่วยเลย
ไหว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 
ไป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  จะหมดแล้วจะหมดแล้วไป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 จะหมดแล้วจะหมดแล้วไหวไหวไปไม่หน่อยไปไม่หน่อยไปไม่ไหวไหวไหว
เฮ้ยของเพื่อนหน่อยของเพื่อนหน่อยสวยสวยสวย
ตาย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 
สวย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 
เฮ้ยได้ได้ได้
เฮ้ยเคลียร์เคลียร์วงนอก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 
เป็นมีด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  มาช่วยแล้ว ฝันที่หนึ่งบูธหาไม้
ซ้ำเลยนาย
ฉันเอง ฉันขอ
อย่าอย่าหน่อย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 ตาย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 สวยสวยสวยช่วยด้วยช่วยช่วยช่วย
เอ้ยรถหน่อยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วรถ
ไฟเดี๋ยวชุบกลางไฟ
เลยฉันไม่ซ้ำ
สวย
ไม่ซ้ำแล้ว
หมดยังหมด
เลย
เอ้ยไล่ดิไล่ดิตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กระบวนท่าที่หนึ่งปานยันหาไม้
ตัว
สวยยกสวย
ตาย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 
อย่ามั่วเบาๆพอ
เฟรมเฟรมไปไหนวะไอเฟรม
เออว่าไง
ไอเฟรม
ว่าไงโบโบ
ที่เมียหายไปไหนเลยนะหายไปไหนเลย
โอ้โดนเพื่อนอีโม
มันต้องชุบแล้วมันต้องชุบ
เสื้อมันคล้ายๆกันเว้ยชุดมันคล้ายๆกันอะกูงงจัดเลย
หมดแล้วสวย
โอเคโอเคเอางี้แก๊งอะไร
โอ้ใช้ชื่อไปเถอะไอ้เหี้ยกูมาตลอดเนี่ยกูไม่เคยขาดไอ้สัตว์อยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนครับ
อ๋อเวนเวนพามาตีตู้ไฟเล่นค่ะกำลังกลับครับ
อ๋อได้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 
ค่ะ
มึงไม่ได้ตู้ไฟมาเหรอได้ตีได้เล่นป่ะได้เล่นป่ะได้เล่นป่ะ
นู่นเล่นอยู่คนเดียวเล่นนู่น
ไอ้นะไอ้นะ
เบลเล่นอยู่คนเดียวเลย
ไม่คนเล่นเยอะป่ะคนเล่นเยอะป่ะคนเล่นเยอะป่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ปฏิปฏิไปไปไป
คนสองคนเอง
สไนป์มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนอ่ะ
ตู้ไฟตู้ไฟมาตู้ไฟตู้ไฟ
ไฟเหรออ๋อพี่เบลลูกไอหลานพี่มาหา
ไหน
ไหนอะ
ไหน
นะตอนจะโผล่มาอีกแป๊บนึง
อ่ะไหน
ฮะมึงมียันทิพย์เหรอ
ใช่อีกแป๊บนึงจะโผล่มา
หลานมึงเหรออ๋อแฟนมึง
หลานหลานเบลหลานเบล
โอเคโอเค
ก่อนจะโผล่มาอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
เออรถมันช้าเออรถมันช้ารถมันช้าเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
พี่ตั้มไปนะพี่เจอกัน
สองแม่งอะเนาะพี่นะ
ครับพี่เจอกันครับฝันดีครับ
ครับ
สวัสดีครับน้องวาเลน
สวัสดีครับ
คือผมอยากลองขับรถอะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำไมผ้าคนหนูเหมือนศาลพระภูมิเลยหลุดไปศาลพระภูมิ
มัน อาร์ จี บี เหรอ
จะบอกเลยจะบอกเลย
สวัสดีครับคุณลูกค้าสวัสดีครับคุณลูกค้า
เอาผ้าขนหนูสีเหลืองดิแปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ด
สวัสดีครับคุณลูกค้าสวัสดีครับอ้าว
หลานหนูคุยหนูคุยในรถ
สวัสดีครับคุณลูกค้าสวัสดีครับ
พี่ดูพี่ดูพี่ดู
ครับ
ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับผม
เออ
วันนั้นหนูเจอพี่เปาด้วยนะ
อะไรนะ
มันมอง
วันนั้นหนูเจอพี่เปาด้วย
เอาเหรอ
พี่เฉินจะดูผมพี่เฉิน
เห็นยิ้มยิ้มอยู่ครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวไปจูนให้มา
ครับพี่กำลังจะกลับพอดีคิดว่าใช่แหละ
ถ้าผมไม่ตายพี่สวย
ไม่ทักเหรอครับไม่ทักเหรอครับทักได้
อ๋อไอเขาเขาบอกเขาไม่กล้าเขาเห็นเป็นลุงแก่ๆ
โอ้โห
ไม่ไม่หนูไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ
โอ้โห
เป็นขี้เลย
แก่ไหมครับแก่ไหมครับ
เรียกว่ามีอยู่ด้วยครับ
แก่ไหมครับ
ฮัลโหลพี่อยากเล่นซ่องไฟสักแมตช์สองแมตช์อ่ะ
กูจะเล่นอยู่แล้วกูจะไปเล่นอยู่เนี่ย
ไปพี่เฉินไปปะ
ไปไหมไปไหมพี่ไปไหมพี่ปาเปิดตีไหมพี่
ใครมีรถสี่ไหมใครมีรถสี่ไหมใครมีรถสี่ไหม
ไปเล่นไปเล่นแล้วเนี่ย
มีรถสี่ไหมใครมีรถสี่
พี่ไอไอไอ
พี่ไซ
เขาไม่คุยกับกูหรอวะ
พี่ไซอยู่ไหม
อะไรพี่ใคร
หนูไม่รู้ว่าคุย
ตกรถไปเล่นตู้ไฟกันตกรถไปเล่นตู้ไฟกันบ้าง
เนี่ยเอาคันนี้ไปพี่
สองตู้สามตู้
ไปไปไปตู้ไฟไปตู้ไฟเดี๋ยวไปไปตู้ไฟเดี๋ยวไป
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เขาคุยกับหนู
วัดอ่ะ เยี่ยกูพูดผิดเปิดหน่อย
ไม่นั้นเอามะเขือไปด้วยเดี๋ยวเจอตู้ไฟน้อง
ได้
ไอเวนเวนสไนด์มาเวน
เขือหนูขึ้นรถ
ได้ได้
พี่ชนายคืออะไรอ่ะผมไม่รู้จัก
สไนด์มาเวนคืออะไรอ่ะ
รถ
ไม่เป็นตู้ไหนเนี่ยโอ้เดี๋ยวไปนู่นนี่นั่นอีก
นี่ไงตรงเอ่อปั๊มบน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันกลัวว่ามันจะไอ้นี่ไงครับต้องไปทับกับเพื่อนเออตรงนี้มี เอ ดี มีเกาะหรือมีอะไรยังครับ
มีฮะเพชรเหลือสิบห้า เอ ดี เต็มเกาะเต็ม
โอเคได้
ให้ไปปั๊มบนเหรอใกล้ๆปั๊มบนใกล้
เห็นแล้ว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 ไม่พอดีเมืองยังไม่ชินกับไอ้นี่ไงไอ้ ยู ไอ ไอ้วอลที่นี่ไงลงสวยครับลงสวย
ไอ้ตู้บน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  ตู้บน
ๆกูกดว่าเวนเวนทีพี่หน่อยสวย
อุ้ยแรงเกินพี่
ทีไม่หน่อยครับทีไม่หน่อยชุบตั้ง
ซ่อมยังเนี่ยซ่อมยังครับซ่อมยังครับ
ไกลพี่เปาหน่อยกับพี่เปาหน่อย
งานแก๊งงานต้องไฟ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มีใครเห็นผมตายใช่ไหมไม่มีใครเห็นเนาะไม่มีใครเห็น
โทษโทษโทษ
ยัดไปยัดไป
เป็นงานแก๊งอันนี้คืองานแก๊ง
สวยๆเล่นงานแก๊งงานแก๊งงานแก๊งพี่พี่ทีบทีบให้ผมนะสวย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 
สไลด์มาสไลด์
วางนะจังหวะนี้อยู่ที่มุมมองของปีศาจ
ตาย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 
หมดยังหมดยังจะได้อันนี้เขา
ผมไม่ได้ปรึกษาครับยืมตังค์แม่ผมแล้วพ่อผมเพิ่ง
มาเพิ่ม
มามา
ญาติยืมตังค์แม่ผมแล้วพ่อผมเพิ่งรู้เรื่องเงินเก้าแสนแล้วญาติไม่คืนทำไงดีครับตบสิครับ
รีบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตอนเย็น บี บี ซี เหรอไอ้เหี้ย
พังไปตีพังไปตีพังไปพี่ดำเพื่อนเรากำลังมาชุบได้ชุบได้เอ้ยเล่นปืนเลย
ชุบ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 
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเพื่อน
ชุบนะชุบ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 เฮ้ยเขาเล่นปืนนะเขาเล่นปืนเขาเล่นปืนนะเขาไอ้ปืนแก้ดิปืนแก้ดิแก้ปืนดิแก้ปืนดิ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ล้มล้มล้ม
มาดิมาดิมาดิ
พี่เปาล้มพี่เปาล้ม
ดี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 
เอาดิเอาดิ
บนเขา
พี่ตั้มพี่ตั้มจับบวกห้าหน่อยพี่ตั้มจับบวกห้าหน่อยพี่ตั้ม
ใครตีกูวะไอ้เหี้ย
กูยิ่งกว่าบวกห้า
มาดิเดี๋ยวซ้ำให้
โอ้ยกูตาย
แอมแอม
ซ้ำให้
ปืนเหรอ
เออเพื่อนบอก
อ๋อเดี๋ยวพี่เองให้ให้เป็นสนับของเรื่องของสนับบวกห้าเลยเนาะ
ไอ้ตั้มมันบวกสี่มันแรงพอไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เว้ย
เอาดิ
เดี๋ยวดิเอาได้ด้วยพี่กี้
โอ้มันจิ้มกูเลยนี่หว่า
ขอโทษครับขอโทษครับ
พูดได้นะ
บอสได้ปะบอส
ครับพี่เปา
พี่โดนพี่โดนสนับตัด
ยิงให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ยัดไปยัดไปหน้าหลัง
เปลืองของที่หายเยอะมากเลยเนี่ย
นะพี่เองพี่เอง
มีอะไรรักมาอะไรรักมา
เอาอีกแล้วเบื่ออีกแล้ว
บูทได้ไอเบลตายนะตาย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 เดี๋ยวเขามาเขามาเขามาเติมเกิดเกิดเกิดมาที่เบล
มวยไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยไม่ work อะตู้ไฟเราเนี่ย
ยาวยาว ยาว
เยอะไปเยอะไป
ยาว
ตอนแรกบอกมีหนึ่งหรือสองคนไงเยอะมากเยอะมากไม่ไหวหรอกเล่นไป
เดี๋ยวมีดบอมเบิ่ม
ยิงปืนบนรถหน่อยพี่ครับ
ไหนไหนไหนวะ
ทอริสโมเนี่ย
เขารีเขารีเขารีตรงเนี้ย
เกิดเอ้ย
เดี๋ยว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 ตัวยืนนะไอตัวนี้ตัวนี้ตาย
สวยสวยสวย
ตายตาย
ตัวทียิงพลาด
ตายแล้ว
เอ้ามันยังไม่หมดเลย
เอายังไม่ตายเหรอ
ไปซื้อของด้วยนะ
เติมหน่อยเติมหน่อย
ไม่ตายกูก็
ใส่ให้ใส่ให้ใส่ให้
ไอ้พวกไม้มันดีโก้เนาะ
เออจริง
อ่าเก็บละเก็บละเก็บละ
ทำนี่ใช่ไหมไปทำนี่ใช่ไหมไอเบลเบลไปเบลกลับบ้านเบล
เย้พี่เคพี่
ข้างดอกมันเกิดเป็นตีนกูอยากข้างดอกมันเกิดการแบนมึงนี่แหละ สัตว์นี่แหละถ้าเรามันเกิดมึง